สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภท คาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้าแบ่งตามโครงสร้างนะคะ เขาก็จะแบ่งออกได้ถึง 4 ประเภทนะคะ ก็คือได้แก่โมโนแซคคาไรด์ไดแซคคาไรด์โอลิโกแซคคาไรด์และก็โพลีแซคคาไรด์ค่ะ และโพลีแซคคาไรด์เนี่ยนะคะเขาก็ยังแบ่งย่อยออกไปอีกนะคะ ก็คือแบ่งไปในส่วนของกลุ่มแป้งแล้วก็ใยอาหาร และกลุ่มของใยอาหารเนี่ยก็ยังแยกย่อยเข้าไปอีกนะคะ เป็นใยอาหารที่ละลายน้ำและก็ใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำ ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมึนๆกันเลยใช่ไหมคะสำหรับคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในอาหารนะคะ ก็จำแนกได้เป็น 3 หมวดหมู่นะคะ หมู่แรกก็คือน้ำตาล หมู่ที่ 2 ก็คือแป้ง และหมู่ที่ 3 ก็คือใยอาหารค่ะ แล้วเราจะเลือกคาร์โบไฮเดรตยังไงคะ เพื่อให้เหมาะกับการลดน้ำหนักของเรา ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็แค่เลือกคาร์โบไฮเดรตชนิดดีนะคะ หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน สังเกตได้ง่ายๆค่ะ คาร์โบไฮเดรตชนิดนี้นะคะ เขาก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ผ่านการขัดสีน้อยที่สุดนะคะ เขาเนี่ยจะให้ใยอาหาร ซึ่งใยอาหารเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มนานนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีสารอาหารต่างๆ เกลือแร่วิตามินต่างๆ ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะ และเขาก็ยังมีค่า glycemic index ที่ต่ำหรือว่าค่าที่บ่งบอกระดับการย่อยของน้ำตาลเนี่ยต่ำ จะทำให้น้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดของเราเนี่ยคงที่ พอน้ำตาลคงที่เนี่ยก็จะไม่มีพลังงานส่วนเกิน เมื่อไม่มีพลังงานส่วนเกิน ร่างกายก็จะไม่สะสมพลังงานส่วนเกินในรูปของไขมันนะคะ ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว หรือคาร์โบไฮเดรตชนิดไม่ดีนะคะ เมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ย เขาก็จะสามารถย่อยเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็ว น้ำตาลพวกนี้ล่ะค่ะ ก็จะไปให้พลังงานกับเรา ทีนี้ถ้ามันมากเกินไป เขาก็จะไปสะสมอยู่ในรูปของไขมัน แล้วถ้าเกิดว่าเรารับประทานคาร์โบไฮเดรตชนิดไม่ดีเนี่ยเข้าไปบ่อยๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะผลิตอินซูลินออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วยิ่งถ้าเราติดนิสัยนะคะ การรับประทานคาร์โบไฮเดรตชนิดนี้มาก ตับอ่อนเนี่ยก็จะผลิตอินซูลินออกมาบ่อยขึ้นแล้วก็มากขึ้น เมื่อมากจนถึงในระดับที่อินซูลินเกินความต้องการนะคะ เขาก็จะไปลดน้ำตาลลงฟืดได้อย่างรวดเร็ว พอระดับน้ำตาลลงอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียได้ง่ายกว่าเดิม หรืออาจจะเกิดอาการหน้ามืด หรือว่าอาการนี้แหละค่ะ เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน หรือว่าที่เรียกว่าฮอร์โมนอินซูลินบกพร่อง เมื่อเรารู้จักคาร์โบไฮเดรตแบบไหนที่เราควรจะรับประทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขและสนุกกับการลดน้ำหนักนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทั้งรูปร่างที่ดีและสุขภาพที่แข็งแรงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย